ดวงชะตาชาวราศีมีนโดดเด่นอำนาจบารมีวาสนา งูใหญ่ดุแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา พิษงูกัดจำไปจนรวย นะครับศัตรูหมู่มารต้องกลัวท่าน นะครับแต่ว่าบุญกุศลวาสนาท่านอาจจะด้วยเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเปรียบดังพิษงู เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมเก่งขึ้นมีอำนาจในปี 2567 ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มในปีนี้ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไปไม่สุดในปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นต้นปีจะมีการจัดแจงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ และจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านให้ดีสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันไว้หรือว่าจินตนาการบางคนอาจจะบอกว่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันสิ่งนั้นจะทำให้ท่านสุขเจริญรุ่งเรือง เงินทองของท่านจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับทุ่งข้าวเหลืองอร่ามนะครับจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาจะทำให้ท่านร่ำรวยทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจะต้องสู้ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับดวงชะตาเปิดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลจะพูดคุยเจรจานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภและเสียงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับคู่ครองของท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่น สิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิด เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมันมีนะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มี บารมีไม่เกิด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภ ทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญ นะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่ นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมด ถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดี นะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งแช่มชื่นมีความสุข ดวงชะตาตกตำแหน่งมั่นคงทางด้านเรื่องจิตใจ อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิด เงินล้านจะหล่นลงมาจากฟ้า ท่านจะร่ำรวยเกิดทันทีทันใดขึ้นมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดการแปรผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความมั่นคงได้รับความก้าวหน้าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่ชอบฝึกฝนตนเอง เป็นคนที่ได้มีความสามารถเกี่ยวทางด้านเรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้น ถ้าท่านรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดขัดท่านต้องสังเกตตัวเองนะครับ ว่าติดขัดเกี่ยวกับเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นการโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งมองไม่เห็น นะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับไปสถานที่แต่พลังบวกพลังลบเราไม่รับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาขอทำนายได้ว่าท่านจะมีอารมณ์นะครับคล้ายกับอารมณ์เป็นเพศหญิง นะครับต่อให้ท่านเป็นผู้ชายที่มีความเข้มขึงแข็งแกร่ง หรือว่าเป็นหญิงที่จะต้องต่อสู้นะครับอารมณ์เพศหญิงอาจจะเกิดขึ้นนะครับก็คือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วทันทีทันใด ความสุขความเจริญและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาเลขเสี่ยงนำโชคอาจจะนำพาโชคลาภให้แก่ท่าน การสุภาพอ่อนโยนจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านอาจจะฟังดูแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า มันเกี่ยวข้องครับถ้าท่านสุภาพนะครับเทวดาก็เมตตาฟ้าดินก็เมตตาถ้าท่านเป็นคนในลักษณะดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะครับไม่สุภาพกับคนอื่นบอกได้เลยว่าฟ้าดินจะเมตตาหรือ นะครับลองดูนะครับมีเงินเยอะแค่ไหนแต่ว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจะเอาเงินไปทำอะไร นะครับจะนอนใช้หรือยังไงนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านคิดอย่าคิดหาทำไม่ใช่เรื่องดีครับ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องระแวดระวังปรับปรุงเอาไปแก้ไขนะครับโชคชะตาเงินล้านกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของคุณช่างใสสะอาด จิตใจของคุณมีความสุขแช่มชื่น ไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ช่วงชะตาอาจจะขาดจุดประสงค์ มีความสับสนในตนเอง ความสุขความเจริญท่านทำถูกต้องแล้ว มีความคิดแรงปรารถนาจินตนาการในหัวมีเมฆหมอก เป็นคนไม่มีสมาธิ มีความไม่แน่ใจ แต่ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ห้าวหาญ เด็ดเดี่ยว ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ลักษณะท่าทางบารมีของท่านจะบังเกิด รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยจิตใจของท่านบริสุทธิ์ สดใสสุดผ่อง เป็นจุดสิ้นสุดและเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร เป็นการทำให้สิ่งต่างๆมีความสมบูรณ์ พูนผลประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านอาจจะรู้สึกว่า ธุรกิจการงานสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา มันมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มันมีสิ่งต่างๆคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิตแห่งความงอกงาม คุณเป็นคนได้รับอบรมมาอย่างดี มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เป็นคนที่ได้รับความเจริญรุ่งเรือง จากความพยายามในอดีต ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะเจออะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงคุณดีอยู่แล้ว อำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ปิดหูปิดตา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดวงชะตาเป็นไปได้ด้วยดี รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาพิษงูกัดจำไปจนรวยนะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จแต่ว่าจะเจ็บไปตลอดนะ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องระแวดระวังในปี 2017 งูใหญ่ดุแรงอำนาจบารมีวาสนา อย่าคิดสู้ครับ ดวงชะตาของท่านมีงูเข้ามาข้องเกี่ยว ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวยต่อจากนี้ไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ